สงสัยจะส่งที่อยู่ผิดว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณครับ มาส่งทีวีใช่ไหมครับ
นี่ คุณตั้มปะ
อ๋อใช่ครับ
สั่งทีวีเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยจนๆอย่างคุณเนี่ยนะสั่งทีวีเครื่องเป็นหมื่นนะฮะ โอ้ยขอดูบัตรประชาชนหน่อยดิเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะจะได้ไม่หลงกลพวกมันเร็วเอามาดูหน่อย
นี่ครับ ตรวจดูได้เลยครับ ถูกต้องไหมครับ
เออ ถูกต้อง เซ็นได้แล้ว
เฮ้ย คุณ
แล้วก็เอาของแกไปได้แล้ว
นี่ทำไมคุณทำของผมแบบนี้อ่ะ
ทำไมวะนี่แกมีปัญหาอะไรฮะ
คุณทำแบบนี้ของก็เสียหายสิครับ
โอ้ยไอ้โง่เอ้ยทีวีของบริษัทเราเนี่ยสภาพดีมากกว่าสภาพแกตอนนี้อีกโธ่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณ นี่คุณจะไม่ขนเข้าไปให้ผมเหรอครับ
หน้าที่ฉันแค่มาส่งของเว้ยไม่ได้มาขนของให้
อ๋อ นี่ปกติคุณบริการลูกค้าคนอื่นแบบนี้เหรอครับ
เบา
แล้วทำไมทำกับผมแบบนี้
แกก็ดูสภาพแกสิจนแล้วยังไม่เจียมเนี่ยทีวีเครื่องนี้ผ่อนกี่เดือนฮะผ่อนห้าปีเลยไหม โด
ผมจะรวยจะจนเนี่ยแล้วไม่เกี่ยวอะไรคุณครับผมมีปัญญาซื้อก็แล้วกัน คอยดูนะผมจะรายงานเข้าไปที่บริษัทว่าคุณบริการลูกค้าแบบนี้
เอาดิคิดว่าฉันกลัวเหรอวะเอาเลยหลักฐานแกมันก็ไม่มีโธ่
เฮ้ย สวยแล้วเนี่ย แล้วจะขนเข้าไปยังไงวะ
บ้านหลังใหญ่แบบนี้เนี่ยสงสัยต้องบริการดีๆซะแล้วเผื่อได้ติปเยอะๆ <laughs> สวัสดีครับผมเอาทีวีมาส่งครับให้ผมวางตรงไหนบอกได้เลยนะครับ
เฮ้ย นี่คุณเอาทีวีอะไรมาส่งให้ผมอะ ผมไม่ได้สั่งรุ่นนี้ คุณมาส่งผิดบ้านแล้ว งี้ผมไม่รับของนะ
ฮะจริงเหรอครับ <laughs> ใช่ด้วยครับผิดรุ่นจริงๆด้วยไม่น่าพลาดเลยผมเช็คมาดีแล้วแท้ๆนะครับ
นี่ รีบยกของกลับไปเลยนะ แล้วเอาของของผมที่ถูกต้องกลับมาให้ด้วย
ครับ แม่งเอ้ยเสียเที่ยวเลย ส่งให้ใครไปวะเนี่ย เฮ้ย บ้านไอ้มิจฉาชีพนั่นน่ะโอ้โห ได้ของแพงละมุบมิบเชียวนะ เฮ้ยป่านี่ไปนอนกอดสบายใจเฉิบแล้ว ก็เจอฉันแน่เร็ว
โอ้ย คอแรกหนาเนี่ยคุณ
มานี่เลยมิจฉาชีพเร็ว
อะไรเนี่ยมาถึงก็ด่าเลยเหรอ
ก็ต้องด่าดิวะแกได้ทีวีเครื่องแพงไปแล้วก็ปิดปากเงียบเลยนะ
คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย ไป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 กลับไป
อ่านี่เลยนี่ แกอย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องเมื่อเช้าเนี่ยฉันส่งทีวีผิดเครื่องให้แกดันส่งเครื่องแพงมาให้แกแล้วไงพอได้ของแพงล่ะมุบมิบเลยนะนี่เอาทีวีเครื่องแพงของฉันคืนมาแล้วเอาของถูกของแกไปเลย
เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง ขอโทษดีนะครับพอดีผมยังไม่ได้แกะกล่องดูเลยอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าผิดหรือถูก อีกอย่างนะครับเพราะว่าคุณพูดไม่เพราะกับผม ผมก็เลยคิดว่าจะไม่ให้เปลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของแกวะนี่จะมาโกงกันแบบนี้ได้ไงฮะ
ตั้มคะ ได้เวลาแล้วค่ะ เราไปกันเถอะค่ะ
จ้ะ
เอ้ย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 นี่พวกแกจะไปไหนฉันไม่ให้ไปแล้วทีวีของฉันนะฮะ
อ๋อแล้วนี่ใครเหรอคะ พวกคุณมีเรื่องอะไรกันอะ
ไม่มีอะไรจ้ะที่รักเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่านะ
เอ้ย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 
ไปนะที่รัก
เฮ้ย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  แล้วทีวีฉันนะฮะ
อันนั้นมันความผิดคุณเองนะครับช่วยไม่ได้นะฮะอีกอย่างนะครับถ้าคุณทำดีกับผมตั้งแต่แรกเนี่ย ผมก็คงจะยอมช่วยนะ แต่เสียใจด้วยนะครับ คุณมันมารยาททรามเองงั้นก็รับผลกรรมไปเองแล้วกันนะครับ ไปที่รัก
ไอ้เลวแม่งเอ้ยทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แถวนี้ไม่มีใครอยู่นี่หว่า <laughs> ทำฉันแสบนัก งั้นเอาเป็นว่าทีวีเครื่องถูกของแกเนี่ย ฉันก็จะเอาไปด้วยเลยละกัน โอ้ยหนักจังวะ
คุณน่ะไม่น่าลืมกระเป๋าตังค์เลยอ่ะ
ผมขอโทษนี่ผมว่าจะหยิบกระเป๋าตังค์กุญแจรถมามัวแต่ทะเลาะกับไอ้คนส่งของเนี่ยแล้วคุณก็มาเร่งผมอีกเลยลืมหมดเลย
ไปเร็ว ตามเดินช้าๆหน่อยสิคะ
บิว ประตู ขโมยขึ้นแน่ๆเลยอะ
หรือว่าจะเป็นคนส่งทีวีคะ
เป็นคุณรอตรงนี้ก่อนนะเผื่อโจรมันยังอยู่ บิว ไอคนส่งทีวีแน่ๆเลยอะเพราะกุญแจรถกับกระเป๋าตังค์ผมยังอยู่เนี่ยไม่หาย
ตายแล้วเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นเลยอะค่ะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะคะเราต้องรีบไปธุระด้วยอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปธุระก่อนค่อยมาตามเรื่องนี้อีกทีนึง
งั้นเรารีบไปกันเถอะค่ะสายมากแล้วอะ
ไป
เรียบร้อยแล้วครับคุณณัฐดนัย
ขอบใจมากเก่งนะเราเนี่ย แก้ปัญหาได้เร็วดิ ผมนึกว่าจะได้ของวันอื่นซะละ
<laughs> มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับที่ต้องบริการลูกค้าครับ
อันนี้ผมให้รางวัล
โอ้ขอบคุณมากๆครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> สาธุ <laughs> คุณณัฐดนัยครับถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อเชิญครับ
ครับผม
คุณตั้มมาเหรอ
เฮ้ย นี่ไม่ได้ผู้ชายที่แคมป์คนงานก่อสร้างนี่หว่า มันรู้จักบ้านคนรวยได้ไงวะ
เอ้าช่าง ยืนอยู่ทำไมอ่ะไปแล้ว
อ๋อครับ
หน้าคุณคุณนะคุณเนี่ย เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าครับ อ๋อ ผมจำได้แล้ว เมื่อเช้าคุณที่เอาทีวีไปส่งผมนี่ แล้วก็ทำกิริยาไม่ดีใส่ผม หาว่าผมไม่มีปัญญาซื้อทีวีแพงๆนั่นเหรอ
จริงเหรอคุณตั้ม
จริงครับ พอเจอหน้าผมเนี่ย ก็ดูถูกเหยียดหยามสารพัดเลยครับ
คุณ นี่คุณว่าคุณตั้มจนงั้นเหรอ เพราะว่าคุณเข้าใจผิดละ คุณตั้มคนนี้รวยยิ่งกว่าผมซะอีก
ฮะ เออรวยแล้วทำไมอยู่แคมป์คนงานสังกะสีจนๆแบบนั้นนะครับ
แคมป์นั่นอะเป็นแคมป์ของคนงาน ฉันสั่งซื้อทีวีไปให้พวกเขาเองอะค่ะ
ฮะ ซื้อทีวีคนงานก่อสร้าง
แล้วมันเป็นปัญหาตรงไหนไม่ทราบครับ
เนี่ย คุณเนี่ยชอบเหยียดคนดูถูกคนอื่น คนแบบนี้ต้องเอาเรื่องถึงที่สุด ฟังให้ดีนะคะ ฉันจะไม่ได้แค่เอาเรื่องคุณ แต่ฉันเนี่ยจะทำให้คุณตกงานอีกด้วย
อย่าทำแบบนั้นเลยนะครับผมผมขอโทษนะผมผิดไปแล้วผมขอร้องอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับ
คงไม่ได้หรอกครับ ความผิดของคุณเนี่ย มันไม่ใช่แค่พูดไม่ดีหรือว่าพูดจาดูถูกคนเท่านั้นนะครับ แต่คุณยังกล้างัดบ้านผม เที่ยวกลางไปทั่วทำตัวเป็นนักเลงแบบนี้ คุณอย่ามาทำอาชีพบริการเลยครับ คุณมันเป็นภัยต่อสังคมเกินไป
คุณคุณคุณตั้มครับผมขอร้องนะครับอย่าทำถึงขนาดนี้เลยนะครับให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะนะครับสักครั้งเดียวนะครับนะครับคุณตั้ม
สายไปแล้วค่ะ ฉันเนี่ยจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุดเลย เบ ขนาดฉันอยู่ข้างๆอะคุณยังกล้ามองผู้หญิงคนอื่นอีกเหรอ
โอ้ยก็น้องเขาทั้งขาวทั้งสวยทั้งแซ่บหุ่นนี่แบบ <laughs> ผู้ชายเนี่ยเขาอยากมองนั้นแหละ
แต่คุณมีลูกมีเมียแล้วนะคะ
นี่ คุณเคยดูหน้าตัวเองบ้างไหมฮะสภาพนี่ก็อะไรโอ้โหทั้งสิวทั้งฝ้ากะ โอ้โหตาก็ดำปิดปีเลยปากก็ซีดนี่ แบบนี้เดินกับเมียหรือก็เดินกับแม่
คุณพูดแรงเกินไปแล้วนะเบ
ผมพูดแรงตรงไหนนี่ผมพูดความจริงเพราะคุณปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบนี้ไงผมถึงไปมองผู้หญิงคนอื่นเขาอะ
เบ คุณก็รู้ว่าฉันที่ต้องปล่อยเนื้อปล่อยตัว ก็เพราะว่าฉันต้องทำงานบ้าน ไหนจะต้องเลี้ยงลูกอีก
โอ้ยคุณไม่ต้องมาอ้างนู่นอ้างนี้อ้างนั่นเลยเพราะคุณเป็นแบบนี้ไงผมถึงได้เบื่อคุณน่ะ โถ่ย เซ็งว่ะ
เขาว่ากันว่าผู้หญิงเริ่มรักจากศูนย์ไปถึงร้อย ส่วนผู้ชายเริ่มรักจากร้อยมาศูนย์ ความจริงฉันก็ทำใจเอาไว้แล้วแหละว่าสักวันเนี่ยคู่ของฉันก็ต้องเป็นแบบนี้ แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้
เฮ้ยนี่จะยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะรีบไปทำกับข้าวให้ผมกินได้แล้วผมหิวเร็วๆดิ ไม่ได้เรื่องเลย ไหนดูหน่อยดิมีอะไรกินอ่ะ ฮะ มีแต่ของมันๆทั้งนั้นเลยแล้วนี่อะไรไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ฮะ ไก่ทอดอีกแล้วเหรอ
อืมค่ะไก่ทอด
ก็เพราะว่าคุณกินแต่ของพวกนี้ไงดูดิมันเยิ้มไปหมดแล้วเนี่ยฮะ กินแบบนี้พุงมันถึงได้ว่าเป็นห่วงยางแบบนี้ไง
เบ ฉันแค่กินไก่ทอดเองอะทำไมคุณต้องว่าฉันขนาดนี้ด้วยอะ
ทำไมอะเหรอฮะถามมาได้คุณไปดูหุ่นผู้หญิงคนอื่นบ้างดิฮะเขาทั้งสวยทั้งแซ่บทั้งหุ่นดีกันทั้งนั้นน่ะฮะไปดูบ้างว่าเขากินอะไรไม่ใช่มากินแต่ไก่ทอดแบบนี้ ไปดีกว่าอยู่กับคุณแล้วเสียสุขภาพจิต เหม็นขี้หน้า
อ้าว เบแล้วคุณไม่กินข้าวเหรอ
บิลคุณทำอะไรของคุณเนี่ยฮะ
ฉันก็แต่งหน้าไงคะ คือฉันไม่ได้แต่งหน้านานแล้วอะค่ะ อยากลองแต่งดูบ้าง
<laughs> สภาพอย่างนี้เนี่ยนะนี่ผมจะบอกอะไรให้นะอย่าว่าแต่โบกแป้งเลยโบกปูนยังเอาไม่อยู่เลย
เบ
นี่คุณผมจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะ ผมว่าคุณอย่าแต่งหน้าเลยเสียเวลาคุณเปลี่ยนหน้าออกง่ายกว่า
เบ คุณพูดแรงมาแล้วนะคะ ถ้าคุณพูดแบบเนี้ย ฉันว่าเราอย่าคุยกันเลยดีกว่าค่ะ
เราหย่ากัน
คุณว่ายังไงนะ
ก็ผมจะบอกว่าเราหย่ากันเถอะ
สามเดือน
ฮะ
ฉันขอเวลาสามเดือนแล้วเราหย่ากัน
โอ้ยนี่คุณจะยื้อเวลาไปทำไมทำไมไม่เลิกเลิกหย่าให้มันจบๆไปเลย
คุณไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ค่ะ ถ้าคุณไม่อยากเห็นหน้าฉันเนี่ย เดี๋ยวฉันกับลูกไปอยู่บ้านแม่ก็ได้ คุณจะได้สบายตา จะได้ไม่ต้องเห็นฉันเนี่ยป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านหลังนี้อีก
ก็ได้นะเอางั้นก็ได้เออไหนๆก็จะหย่าแล้วอะแยกกันอยู่ไปเลยดีกว่านะ แล้วว่าแต่คุณจะไปอยู่บ้านแม่คุณไหน
ไม่ต้องไล่หรอกค่ะ เดี๋ยวฉันไปพรุ่งนี้เลย
Yes! วู้ฮู้ อิสระอิสระเว้ย เบล เบล บิล มาชงกาแฟให้ผมหน่อยเร็ว ไปไหนของเขาวะเนี่ย ได้ยินไหมเนี่ยบิล ยังอีกบิล อยู่ไหนวะเนี่ยเรียกก็ไม่ได้ยิน ทำไมบ้านมันเงียบๆวะ เฮ้ย หรือว่า
หลังจากที่ฉันย้ายออกมา ชีวิตของเบก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
อ่า <coughs> อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเอ่อคือผมอยากจะบอกว่าคุณสวยมากเลยครับคือผมชอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอ่อถ้าไม่รังเกียจอะไรเนี่ยผมขอเบอร์โทรคุณไว้หน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะคะ เมื่อวันก่อนเนี่ย ฉันยังเห็นคุณเดินอยู่กับเมียอยู่เลยนะคะ
อ๋อคือ ผมกับเมียผมอะคือเรากำลังจะหย่ากันแล้วอะครับคือตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันแล้วครับ <laughs> ต่างคนต่างอยู่
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> งั้นเอาเป็นว่าผมขอเบอร์ได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ พอดีว่าฉันมีผัวแล้ว
ที่รักคอยนานไหมครับ ผมรอกดตังค์นานมากเลยครับ ไปไปกันเถอะ
เอ้านี่คุณมีผัวแล้วทำไมคุณไม่บอกผมอะปล่อยให้คุยตั้งนานเสียเวลา
แล้วทำไมคุณไม่ถามก่อนล่ะ นี่ ฉันจะบอกอะไรคุณให้นะ ก่อนที่คุณจะไปขอเบอร์คนอื่นเนี่ย คุณควรไปหย่าให้เรียบร้อยก่อนเฮ้ย ไปกันเถอะที่รัก อารมณ์เสีย
โอ้ย สวยตายแหละ โด โอ้ยร้อนเว้ย เหนื่อยก็เหนื่อย หามาโดนสาวหาอกอีกไอ้บ้า เอ้าน้ำหมดเหรอวะ โอ้ย โอ้ยน้ำก็ไม่มีบิวนะบิว ก่อนออกไปทำไมไม่เติมน้ำให้บ้างเนี่ย โอ้ย แม่งดี น้ำก็ไม่มีสักแก้ว โอ้ เอ้า กระดาษชู่หมดเหรอวะ โอ้ยโถ่ ย ทำไงดีเนี่ยโอ้ย โอ้ เออใครก็ได้ช่วยด้วย ไม่มีกระดาษเช็ดชู่
ส่วนฉันพอไม่ได้ยุ่งเรื่องงานบ้านแล้ว ก็มีเวลามาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น
ประวัติการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ประวัติการทำงานดี โปรเจกต์ที่คุณเสนอมาเนี่ย น่าสนใจมากเลยนะครับ ยินดีได้ร่วมงานครับ
ยินดีเช่นกันค่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลย ใส่ยังวะ อือหือ โอ้ยเมื่อไหร่จะซักออกวะเนี่ยซักมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ยเต็มเลย เมื่อยก็เมื่อยต้องมาซักผ้าอีกบ้าบ้านี่อีก โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย เยอะๆ อ้าว อ้าว เอาตา อะไรวะเนี่ย จานบ้านี่ บิว
ฉันไม่อยากตามนัดแล้วนะคะ เราเข้าไปข้างในกันเถอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิบิวคือผมเปลี่ยนใจแล้วอ่ะ ไม่อยากหย่าแล้วอ่ะ
หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่า ผมไม่อยากหย่าแล้วอ่ะ ผมว่าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
เหมือนเดิมเหรอคะ มันสายเกินไปแล้วค่ะ ตอนนี้ชีวิตฉันมาไกลเกินกว่าที่จะกลับไปเป็นอีเพิงทำงานบ้านงงๆให้คุณแล้วอะฉันจะหย่า
บิวที่ผ่านมาผมขอโทษอ่ะเราเราเราไม่หย่ากันได้ไหมอ่ะบิวกลับมาเป็นเหมือนเดิมไงบิวผมขอโทษ
คุณมาสำนึกผิดตอนเนี้ยมันสายเกินไปแล้ว ถ้าคุณไม่หย่าฉันก็จะฟ้อง
ครับ บิวครับ เสร็จธุระหรือยังอะครับ
เสร็จแล้วค่ะ เราไปกันเถอะค่ะ
อ่า นี่ครับช่อดอกไม้ แสดงความยินดีให้กับชีวิตใหม่ของคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ที่คอยดูแลฉันมาตลอดเลย
บิวบิว บิว ผมขอโทษอ่ะบิว ผมขอโทษ